นี่อีกหนึ่งผลงานครับ ของด้วง หนวดปมลายจุดเหลืองนะ ดูสิครับ มันเล่นแทะจน เหลือแต่แกนของกิ่งของยอดเลยครับดูสิ แล้วยอดของเราจะเจริญเติบโตยังไงครับดูสิ เละหมดเลยครับ เนี่ย โอ้โหไม่รู้มันมาอร่อยกับอะไรกับยอดทุเรียนนักหนานะครับ นี่ ดูสิ โหแล้วแบบนี้นี่ สารอาหารจะไปหล่อเลี้ยงทุเรียนของเราได้ไงครับ ทุเรียนเสียทรงหมดเลยมันต้องเดินตรวจบ่อยๆอะครับผม สำคัญกับทุเรียนเล็กนะครับนี่ทุเรียนเล็กยังต้องมาเดินดูบ่อยๆไม่งั้นนี่ทรงจะเสียหมดเลย ครับทุเรียนใหญ่มันก็อยู่เหมือนกันนะ แต่มันมีหลายกิ่งไง กิ่งมันใหญ่แล้วมันมีหลายกิ่งแล้วอย่างงี้ไง แล้วก็ไม่กังวลเท่าแต่ก็กังวลอยู่แหละ แต่ทุเรียนเล็กกิ่งมันยังมีน้อยอยู่และกิ่งก็ยังเล็กนะครับ ก็เลยต้องกังวลมากกว่า นะ นี่ครับ